สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี เอกนะเอกก็จะมารีวิวนะหกล้อ FRR หนึ่งร้อยเก้าสิบ สวยๆให้หนึ่งคันนะ คันนี้ อ่าเป็นตัว FRR หนึ่งร้อยเก้าสิบ เฟืองเร็วนะตัวนี้ เดี๋ยวเอกก็จะมาแนะนำอีกทีว่าการดูรถเนี่ยเฟืองเร็วเฟืองช้าดูตรงไหนนะเดี๋ยวค่อยมา บอกวิธีการดูนะ เบื้องต้นนะ อันนี้ก็จะเป็นดัม สี่เมตรกว่านะสวยๆรถใช้ไปวิ่งไปประมาณ สามหมื่น กว่าโลสวยๆเลยสภาพดีมากนะ เอกอันตีเลยนะสวยๆเลยนะท่อขาวๆรถไม่เคยมีอุบัติเหตุอะไรทั้งสิ้นเลยนะ ดูทีเบลเลย ของแท้ๆนะทีเบล ปีสองพันยี่สิบสองนะรถปีหกห้านะสวยๆ อ่ะยกหัวดูเดี๋ยวชม เครื่องดู รถสวยๆสภาพดีเดี๋ยวเฮียให้ยางใหม่ไปเลยหกเส้นนะ เปลี่ยนยางใหม่ไปเลยหกเส้นสวยๆนะเครื่องเทาสวยๆรถไม่เคยอุบัติเหตุ เครื่องยนต์นิ่มรถสภาพเดิมนะ เดิมบางทุกจุดนะ ไม่เคยมีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นนะรถ จกหน้าเดิมนะไม่มีรอยร้าวรอยแตกนะ สวยๆนะ ใหม่ๆนะเลี่ยมๆเดี๋ยวให้ยางสภาพเครื่องช่วงล่างดีนะเดี๋ยวให้ยางใหม่ เอาหัวลงเดี๋ยวให้ยางใหม่หกเส้นเลยนะสนใจโทรมาศูนย์ แปด หนึ่ง หก สี่ หนึ่ง สี่ เก้า แปด เก้านะ สวยๆกับไอ้เจ้า FRR หนึ่งร้อยเก้าสิบปีหกห้าสวยๆเลยนะ ฝากเพื่อนๆ เอฟ ซี ด้วยถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์เพื่อนๆได้ดูใครหาอยู่นะฮะนำไปต่อยอดธุรกิจ คันนี้ลูกค้าเครดิตดียอดจัดได้สูงเฮียการันตีเลยนะรถดีๆมีคุณภาพ วันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ